จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ทรงมีบทบาทสำคัญยิ่งในการพัฒนากองทัพ ให้ก้าวสู่ความเป็นสากล และเป็นที่ยอมรับในอารยประเทศ อีกทั้ง ทรงเป็นผู้ดำริให้เกิดกำลังทางอากาศขึ้นในประเทศสยาม เพียง 10 ปี ภายหลังที่พี่น้องตระกูลไลท์ชาวอเมริกัน ได้ประสบผลสำเร็จด้านการบิน กิจการบินของประเทศสยามก็ได้เริ่มขึ้นนับจากนั้น ต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 นายชาญเวนเดนบอร์น นักบินชาวเบลเยียม ได้รับพระบรมราชานุญาตให้นำเครื่องบินแบบอองรีฟามัง ปีก2ชั้น ขึ้นแสดงการบินเหนือสนามม้าสระประทุม ซึ่งนับเป็นการบินครั้งแรกในประเทศสยาม ครั้งนั้น มีพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และพี่น้องประชาชนร่วมชมการบินเป็นจำนวนมาก เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถเป็นบุคคลสำคัญพระองค์หนึ่ง ที่ทรงทำการบินขึ้นไปในอากาศด้วย เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ ทรงเป็นทั้งนักปราชญ์การทหาร และปฐมาจารย์ด้านเสนาธิการกิจ จึงมิได้เป็นโอกาสแรก ที่เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ ได้รู้จักกับเครื่องบิน แต่ได้ทรงศึกษา ติดตาม พัฒนาการด้านการทหารของนานาประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มหาอำนาจอย่างประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีกรณีพิพาทกับประเทศสยาม และมีวิทยาการด้านการบินก้าวไกลที่สุดขณะนั้น 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2453 เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถทรงอาสาขึ้นทำการบินไปกับนายชาญเวนเดนบอร์น เมื่อทรงอยู่ในอากาศ ทรงรับทราบอย่างประจักษ์ชัดถึงขีดความสามารถ สมรรถนะและประโยชน์ด้านการบินที่จะมีต่อประเทศชาติในอนาคต ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบก เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ ทรงนำความเข้าปรึกษา จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช เสนาบดีกระทรวงกลาโหม ก่อนขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อจัดตั้งกิจการด้านการบินขึ้นในประเทศสยาม โดยเริ่มต้นจากการตั้งเป็นแผนกการบินในกองทัพบก พุทธศักราช 2454 เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถขณะทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบก และทรงเป็นผู้แทนเสนาบดีกระทรวงกลาโหม ทรงคัดเลือกนายทหารบก3 นาย เพื่อไปศึกษาวิชาการบินณประเทศฝรั่งเศส โดยเริ่มต้นการฝึกศึกษาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2455 นายพันตรีหลวงศักดิ์สัญญาวุฒิทำการฝึกศึกษาการบิน ณ สนามบินตำบลวิลลาคูเบ ส่วนนายพันตรีหลวงอาวุธสิกิกร และนายร้อยเอกทิพย์เกตุทัศน์ ทำการฝึกศึกษาการบิน ณ สนามบินตำบลมูลมลองเลอกรัง
ท่านเป็นเสนาธิการทหารบกอยู่ ท่านก็ได้รับเชิญขึ้น เสด็จขึ้นบินกับนายชาวฟันเดนบอนด้วย จากการที่บินอยู่ จากสนามม้าสระปทุมนะครับก็คงจะบินอยู่ในย่านละแวกนั้นนะหนึ่งรอบใหญ่ๆกลับมาลงสนาม ท่านก็มีความประทับใจนะครับว่าการที่เราอยู่บนที่สูงมองไปรอบๆเนี่ย เราสามารถ มองเห็น รอบๆได้ไกลดีกว่าคนซึ่งอยู่บนพื้นราบ เพราะฉะนั้นณจุดนั้นเนี่ยท่านได้เห็น นะได้เกิด พระดำริเกี่ยวกับแนวความคิดว่า ถ้าเราอยู่ในที่สูงเราสามารถตรวจการได้ไกล เพราะฉะนั้น จะขึ้นที่สูงได้ในขณะนั้นก็คือเครื่องบิน ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของโลกในยุคนั้นเนี่ย ถ้าเรามีเครื่องบินมาใช้ในราชการเราก็จะสามารถส่งเครื่องบินขึ้นไป ลาดตระเวนมองไปให้กับ หน่วยทหารภาคพื้นนำข่าวสารที่เราเห็นจากระยะไกลๆมองไปได้ไกลกว่าคนอื่นเขาเนี่ยลงมานะเพื่อใช้ในการวางแผนในการดำเนินกลยุทธ์ของเรานะครับสามท่านที่ได้รับเลือกเนี่ยคือนายพันตรีหลวงศักดิ์ศัลยาวุธ นายร้อยเอกหลวงอาวุธสิกขิกรและนายร้อยโททิพย์เกตุทัต ซึ่งทั้งสามท่านเนี่ย แน่นอนว่าพระบิดาเองท่านก็ ทรงเล็งเห็นว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและท่านก็คงให้ความไว้วางใจในระดับหนึ่งที่ว่า เมื่อส่งไปปฏิบัติภารกิจอย่าลืมว่ามันเป็นภารกิจที่ยังไม่เคยมีคนไทยได้ทำมาก่อนเลย เพราะนั้นเมื่อท่านเล็งเห็นว่าทั้งสามท่านเนี่ยมีศักยภาพที่จะ ไปเรียนและจะต้องสำเร็จกลับมาเพื่อมาวางรากฐานให้กับ ประเทศไทยในเรื่องของการบินครับ อันนี้ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นในเรื่องของ การคัดเลือกของ พระองค์ท่านเองส่วนในเรื่องว่าทำไมเราถึงเลือกไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส อันนี้น่าจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ เสนาบดีกระทรวงกลาโหมคือกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช ท่านได้เสด็จไปดูงานกิจการทหารในทวีปยุโรปแล้วก็พบว่าในยุโรปเนี่ยได้เริ่มมีการนำเครื่องบินมาใช้ในกิจการทหาร โดยเฉพาะที่ประเทศฝรั่งเศส นับว่าเป็นประเทศซึ่งมีความก้าวหน้ามากในเรื่องของกิจการบินของทหาร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีส่วน ผลักดันทำให้เรามีแนวความคิดว่าถ้าจะไปเรียนวิชาการบิน เพื่อนำกลับมาใช้งานทางทหาร ก็ควรจะไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส
กลางปีพุทธศักราช 2456 นายทหารทั้ง3นายสำเร็จหลักสูตรการบินณประเทศฝรั่งเศส นับเป็นนักบิน3คนแรกของประเทศสยาม และมีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการวางรากฐานกิจการด้านการบินของประเทศให้เจริญก้าวหน้าและมีความมั่นคงมาจวบจนปัจจุบัน ซึ่งภายหลังได้รับการเทิดเกียรติให้เป็นบุพการีทหารอากาศ แผนกการบินในขณะนั้นประกอบด้วยนักบินเพียง3คน ซึ่งต้องทำหน้าที่ทั้งการเป็นนักบิน และเป็นช่างอากาศไปพร้อมกัน และมีเครื่องบินประจำการอยู่ 8 เครื่อง เป็นเครื่องบินแบบเนโอปอลปีกชั้นเดียว และเครื่องบินแบบเบรเก้ปีก2ชั้น ต่อมาเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ ทรงเล็งเห็นถึงการพัฒนากิจการด้านการบินต่อไปในอนาคต จึงทรงพระดำริให้ย้ายที่ตั้งแผนกการบิน จากสนามม้าสระประทุม ไปตั้งอยู่ณตำบลทุ่งดอนเมือง ซึ่งจะเป็นประโยชน์และเหมาะสมต่อการพัฒนาการบินของประเทศ เมื่อการย้ายที่ตั้งมาที่ตำบลทุ่งดอนเมืองเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แผนกการบินได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นกองบินทหารบกเมื่อวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2457 ซึ่งภายหลังได้กำหนดให้วันสำคัญนี้เป็นวันที่ระลึกกองทัพอากาศ และถือได้ว่า กิจการด้านการบินของประเทศได้รับการวางรากฐานไว้อย่างมั่นคงแล้วนับตั้งแต่บัดนั้น
องค์เจ้าฟ้า แห่งราชสยาม พระผู้เรืองนาม ราชจักรีศรีสมัย ก่อกำเนิดเกิด กองทัพอากาศไทย พระวิสัยทัศน์ยาวไกลในแผ่นดิน สานไมตรีด้วยปรีชาชาญ ไทยรัสเซีย ยาวนานไม่มีใครหมิ่น นำสยามรอดพ้นเปิดประตู แผ่นดินกิจการการบินเลื่องลือไกล น้อมรำลึกตามรอยพระบาท จักรพงศ์ภูวนาถพระผู้ให้ พระบิดาผู้วางรากฐานแด่ ทัพฟ้าของไทยเทียบเทียมได้ ยิ่งอารยะสากล